ครับสวัสดีครับ FC ช่างซ่อมรถมืออาชีพทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับกับ พี่ๆน้องๆนะครับซึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันมาปีกว่าๆนะครับในวิธีของ ช่าง พูดถึงเรื่องปัญหารถยนต์นะครับสำหรับผมนะครับ30 ปีแห่งประสบการณ์นะครับอะไรรู้ก็จะเล่าให้พวกเราฟังนะครับอะไรไม่รู้ก็ต้องไปศึกษาหาความรู้นะครับซึ่งวันนี้นะครับตอบคำถามนะครับ FC ของพวกเรานะครับถามกันเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับในเรื่องของ รถผมเปลี่ยน ปั๊มคลัตช์บนมานะครับแล้วก็ หวีคลัตช์กับแผ่นคลัตช์มายกชุดเลยครับแต่ รถสั่นทั้งคัน ช่างก็บอกว่าให้ ขับไปก่อนมันยังไม่เข้าที่ใช่ไหมครับ นี่นะครับเป็นคำถามนะครับจาก FC นะครับถามว่าใช่ไหมครับ ถ้าช่างเขาพูดลักษณะนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาก็ ไม่อยากหาปัญหานะครับ แต่ถามว่าขับได้ไหมขับได้นะครับ เปลี่ยนคลัตช์มาทุกอย่างเนี่ยก็คือถ้าสั่นทั้งคันปุ๊บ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 เนี่ยออกตัวปุ๊บสั่นเนี่ยนะครับเวลา ออกตัวเสร็จแล้วเนี่ยหายนิ่งเนี่ยปุ๊บเนี่ย ถามว่าขับได้ไหมขับได้นะครับ ถามว่าขับไปก่อนได้ไหมขับได้ครับ เดือนหนึ่งเป็นยังไง2 เดือนเป็นยังไง3 เดือนสังเกตอาการนะครับวันนี้ออกจากอู่ไปปุ๊บเนี่ยสั่นเยอะนะครับประมาณสักอีกเดือนหนึ่งผ่านมาปุ๊บเนี่ย สั่นน้อยลงนะครับอีก2 เดือนปุ๊บก็อาจจะเกือบไม่สั่นเลยลักษณะนี้ถือว่าเป็นวิธีของ การ แก้ไขปัญหาที่ดีนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าว่าออกจากอู่ไปปุ๊บวันนี้สั่นนะครับอีกเดือนนึงปุ๊บสั่นมากขึ้นลักษณะนี้มันไม่ใช่นะครับ ก็คือไม่ใช่นะครับก็ต้องมารื้อใหม่ยกใหม่นะครับในวิธีของช่างเนี่ยหลายช่างหลายอู่เนี่ยเขาก็จะแนะนำลักษณะลูกค้าอย่างนี้เพราะว่าเขาไม่อยากไปหาปัญหานะครับว่ามันสั่นมันเกิดจากอะไรนะครับบางทียก2 รอบนะครับก็ยังสั่นเหมือนเดิมนะครับในวิธีของตรงนั้นนะครับนี่คือการ วิเคราะห์นะครับของช่างแต่ละอู่นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับหลายช่างก็แนะนำให้ขับไปก่อนนะครับ อย่าหลุดออกมากันแล้วกันนะครับในวิธีของน็อตนะครับในวิธีของ การประกอบนะครับจะเป็นลักษณะไหนยังไงเนี่ยบางทีช่างเขาอาจจะ ไม่หานะครับไม่หาต่อไปนะครับ ถามว่าได้ไหมมันได้นะครับได้นะครับลักษณะนี้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่อยากหาต่อไปนะครับแต่ถ้า ถามผมว่าตัวปัญหาเนี่ยมันน่าจะเกิดจากอะไรนะครับ แต่น้องท่านนี้ไม่ได้บอกยี่ห้อรถมาด้วยนะครับก็เลย ไม่รู้นะครับว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรนะครับในเรื่องของนี่นะครับเขาบอกเปลี่ยน V คัตมานะครับอันนี้คือ V คัตนะครับหรือจานกดคลัตช์นะครับหรือตีนผีนะครับภาษาเดียวกันนะครับนี่นะครับเป็นอย่างลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับตีนผีนะครับ ทีนี้นี่นะครับแผ่นคลัตช์นะครับกับตีนผีเนี่ย V คลัตช์เนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับลักษณะนี้นะครับสำหรับผู้ที่รู้แล้วก็โอเคนะครับผ่านนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้ก็ศึกษาไปพร้อมๆกับผมนะครับอันนี้คือแผ่นคลัตช์นะครับแผ่นคลัตช์รถยนต์นะครับตัวนี้ก็มาอยู่ประมาณสักชุดหนึ่งก็ประมาณสัก30,000นะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่อะไรแท้อะไรเทียมนะครับในวิธีของ นี่นะครับอันนี้เป็นคลัตช์แต่งนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่น้องเมื่อกี้น้องไม่ได้บอกมาเลยว่าเป็นคลัตช์แต่งหรือคลัตช์ ธรรมดานะครับอันนี้เป็นไฟ V นะครับไฟ V นะครับซึ่งมีผลนะครับกับไอการคาดสั่นนะครับ นี่นะครับไฟ V นะครับ2ชั้นนะครับนี่ก็ไฟ V นะครับสปริง2ชั้นนะครับมีสปริงอยู่ด้านในนะครับนี่น้องก็ไม่ได้บอกมาด้วยนะครับว่า ก่อนที่จะเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยอาการมันอะไรก่อนนะครับเกิดอะไรมาก่อนพี่ก่อนเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยคลัตช์ผมไหม้นะครับแต่เวลาออกตัวเนี่ยคลัตช์เก่าเนี่ยถึงจะไหม้แต่มันก็ไม่สั่นนะพี่ลักษณะนี้เวลาตอบคำถามยังไงนะครับวิเคราะห์ปัญหาก็ง่ายนะครับพี่ก่อนพี่จะเปลี่ยนเป็นคลัตช์เนี่ยคลัตช์บัญญันพี่ผมก็เลยยกคลัตช์เปลี่ยนเป็นคลัตช์ทั้งชุดเลยนะครับพี่ พอหลังจากนั้นปุ๊บอะไรผมก็ใช้อย่างกลางๆหรืออย่างอะไรแท้ก็ว่ามาก็ต้องเล่าให้ฟังเล่าให้ผมฟังนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็จะวิเคราะห์ได้นะครับอ๋อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพี่ ก่อนเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยผมต้องย้ำหลายทีนะครับก่อนจะเข้าเกียร์ได้นะครับ ลักษณะนี้ก็ต้องเล่าให้ผมฟังนะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์ปัญหานะครับว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรแต่คิดว่า อาจจะต้องย้ำแล้วก็เข้าเกียร์นะเพราะว่าน้องเขาบอกผมเปลี่ยนอันนี้มาด้วยนะครับคลัตช์บนนะครับคลัตช์บนนะครับน้องเขาบอกเปลี่ยนมาด้วยนะครับคลัตช์บนก็คือตัวนี้นะครับคลัตช์บนนะครับเป็นคลัตช์บนนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ คลัตช์บนนะครับนี่นะครับ นี่เป็นกล่องนะครับกล่องใสอันนี้คือคลัตช์นะครับเดี๋ยวขยายนิดนึงปุ๊บนี่นะครับ นี่คือคลัตช์บนนะครับคลัตช์บนคลัตช์ล่างนะครับในวิธีของตรงนั้นนะครับก็วิธีของปัญหานะครับปัญหารถยนต์นะครับอันนี้ก็คือคลัตช์บนนะครับเป็นอะไรแท้นะครับมีอะไรแท้อะไรเทียมนะครับเยอะแยะนะครับอะไรนะครับนี่ก็เป็นคลัตช์นะครับนี่คลัตช์ล่างนะครับ นี่นะครับจะเป็นคลัตช์นะครับซึ่ง เป็นของ D-Max นะครับ ทีนี้น้องบอกเปลี่ยนคลัตช์มาด้วยถ้าเราเปลี่ยนคลัตช์มาด้วยมันก็น่าจะเกิดจากการต้องย้ำหรือเปล่านะครับต้องย้ำนะครับย้ำปุ๊บทีนี้ย้ำปุ๊บเนี่ยก่อนที่เราจะไปซ่อมปุ๊บเนี่ยย้ำปุ๊บเนี่ยเข้าเกียร์เนี่ยเข้าได้นะครับแต่เวลาออกตัวก็ไม่สั่นลักษณะนี้ก็ เล่ามาถ้าเรามาปุ๊บเนี่ยผมก็จะดูว่าเอ๊ะมันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับลักษณะนี้ถ้าเรามาปุ๊บผมก็จะพอจะนึกออกนะครับถ้าเรามาลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยพี่มันเข้าเกียร์ ต้องย้ำต้องหมายถึงว่าจะเหยียบ2ทีคลัตช์เนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเวลาออกตัวแต่ไม่สั่นพี่ไม่สั่นนะครับอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะไปดูตรงบริเวณตัวไฟบีเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นปัญหานะครับ จะเป็นลักษณะนั้นตัวไฟบีคือตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับไฟบีนะครับ คือตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับอาจจะไม่ใช่ปัญหานะครับตัวนี้นะครับไฟบีนะครับ ซึ่งถ้าบอกมาอย่างนั้นนะครับนี่คือ flywheel นะครับนี่คือตัวปัญหาเหมือนกันนี่ flywheel นะครับ flywheel เราจะเห็นนะครับว่าหน้าสัมผัสเนี่ยมัน เป็นค่อนข้างที่จะเป็นลายนะครับลายแล้วก็อาจจะ เริ่มไม่ค่อยดีนะครับอันนี้เป็น flywheel 2ชั้นนะครับซึ่งเป็นรถทางยุโรปนะเขาชอบใช้กันและปัญหาเยอะนะครับในเรื่องของเวลาใช้ไปนานๆนะครับแต่ตอนใหม่ๆเนี่ยนิ่มนะครับนิ่มนวลนะครับแต่เวลาใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ยบางทีก็จะมีเสียงมั่งนะครับติดเครื่องปุ๊บเสียงดังแต๊ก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 ลักษณะนี้นะครับหรือไม่เวลาออกตัวปุ๊บจะกระชากมั่งจะกระตุกมั่งจะอะไรมั่งระยะนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับน่าจะได้นะไม่ได้บอกมาด้วยนะครับว่ามันรถอะไรนะครับไม่อย่างนั้นผมก็จะวิเคราะห์ง่ายขึ้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ ถือว่าเป็นการเล่าแบบรวมๆนะครับเราแบบ ครอบคลุมไปนะครับในวิถีของ flywheel ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเข้าเกียร์ต้องย้ำพี่แต่เวลาออกตัวไม่มีปัญหาปุ๊บเนี่ย flywheel อาจจะไม่เป็นปัญหานะครับหน้าสัมผัส flywheel เนี่ยอาจจะไม่มีปัญหานี่คือหน้าสัมผัสของเขานะครับ อันนี้จะเรียบนะครับเดี๋ยวหน้าสัมผัสนะครับเดี๋ยวผมจะเลยให้ดูนะครับนี่นะครับจะเรียบเลยนะครับลักษณะนี้นะครับก็โอเคนะครับลักษณะนี้นะครับเราสังเกตน็อตนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8น็อต8ตัวนี้นะครับถ้าเวลาสอบ flywheel ปุ๊บเนี่ยเวลาใส่ปุ๊บต้องใส่ให้ balance กันนะครับต้องใส่ให้พอดีนะครับขันปอนนะครับไม่อย่างนั้นปุ๊บเนี่ย ถ้าใส่ไม่ balance ไม่ขันปอนปุ๊บเนี่ยเวลาใส่บิดปุ๊บมีปัญหานะครับเวลาออกตัวสั่น นะครับ นี่นะครับประสบการณ์ล้วนนะครับใครมาช่องฟังช่องนี้นะครับนี่น็อตตัวนี้นะครับต้องใส่ดีๆนะครับ8ตัวนะครับขันปอนนะครับแล้วก็ต้องใส่จังหวะการใส่เนี่ยต้องสลับตรงข้ามนะครับซ้ายขวานะครับขั้นตอนมีลำดับการใส่นะครับของวิธีของ ช่างซ่อมรถนะครับที่จะใส่น็อต flywheel นะครับ คือจับน็อตปุ๊บใส่จับน็อตปุ๊บใส่เนี่ยโอกาสที่จะเวลา ออกตัวปุ๊บสั่นเป็นไปได้นะครับแล้วก็หน้าสัมผัสนะครับหน้าสัมผัส flywheel นะครับถ้า หน้าสัมผัสไม่เรียบนะครับไม่เรียบนะครับไม่เรียบลักษณะนี้โอกาสสั่นก็เป็นไปได้นะครับถ้าหน้าสัมผัสเป็นลักษณะนี้โอกาสสั่นก็มีสูงนะครับนี่นะครับ หน้าสัมผัสของ flywheel ขยายนิดหนึ่งปุ๊บนี่เนี่ยนี่นะลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้อาการสั่นก็มีสูงนะครับดูหน้าสัมผัสของเขานะครับเขาจะ ค่อนข้างที่จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับแล้วก็จะมีหน้าสัมผัสของการรอยไหม้นะครับ ลักษณะนี้นะครับนี่นะครับเป็นวิธีของการวิเคราะห์ปัญหานะครับเป็นไปได้นะครับแล้วก็ ตัวหนึ่งอะไรที่ใส่ไปปุ๊บเนี่ยอะไรแท้ไหมนะครับหรืออะไรกลางๆหรืออะไรแบบธรรมดานี่นะครับคือต้องแยกให้ออกนะครับว่าจะหาปัญหาเนี่ยตัวหนึ่งก็คือมองที่อะไรนะครับว่าอะไรที่ใส่ไปเนี่ยโอเคไหมอีกตัวหนึ่งคือมองที่ช่างนะครับ ช่างที่ใส่ แผ่นคลัตช์ให้เรานะครับช่างที่ซ่อมรถให้เรานะครับว่าใส่น็อตเป็นยังไงนะครับวิธีของการใส่น็อตนะครับว่า ใส่น็อตเนี่ย balance กันไหมใส่น็อตดีไหมนะครับเพื่อที่จะนี่นะครับน็อตพวกนี้นะครับเนี่ยน็อตพวกนี้นะครับ เนี่ยใส่ดีไหมนะครับถ้าถอด flywheel ออกมานะครับใส่ดีไหมนะครับตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้าใส่ไม่ดีใส่บิดใส่เบี้ยวใส่ไม่ได้ปอนจับ แรงขันไม่ได้ปอนปุ๊บสั่น นะครับออกตัวปุ๊บสั่นปุ๊บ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 เลยนะครับลื้อรอบลื้ออีกรอบหนึ่งนะครับลื้อมาใส่ใหม่นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็นี่ตรงนี้นะครับ ตัวบริเวณหวีคลัตช์นะครับตอนนี้ช่างเขาใส่นะครับว่าหวีคลัตช์เนี่ยคือมันจะมีน็อตอยู่นะครับน็อตเบอร์12อยู่นะครับ ว่าน็อตเบอร์12เนี่ยของบริเวณหวีคลัตช์เนี่ย ใส่ดีหรือเปล่านะครับนี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ น็อตเบอร์12นะครับมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ว่ามันใส่ดีหรือเปล่านะครับใส่โอเคไหมนี่ครับน็อตเราจะเห็นนะครับนี่เนี่ยรูน็อตนะครับรูน็อตรู1นะครับแล้วก็มีรู2นะครับรู3นะครับจะเป็นลักษณะขยายนิดนึงนะครับเราจะเห็นรูน็อตพวกนี้นะครับนี่นะครับ รูน็อตพวกนี้นะครับนี่นะครับ ใส่ดีไหมนะครับใส่ balance ไหมนะครับถ้าใส่ไม่ดีปุ๊บใส่ไม่ balance ปุ๊บบริเวณนี้มันจะบิดเบี้ยวนะครับพอบิดเบี้ยวปุ๊บเวลาออกตัวปุ๊บสั่นนะครับนี่นะครับคือตัวปัญหาที่เกิดขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ออกตัวแล้วสั่นนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเป็น หวีแต่งนะครับ คลัตช์แต่ง นะครับเขาบอกว่าบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาบอกว่า หลายคนเนี่ยเจอปัญหาออกตัวสั่นนะครับเขาแนะนำนะครับว่าให้ ออกตัวเร็วขึ้นนะครับคือหมายถึงว่ากดคันเร่งเร็วขึ้น นะครับปกติแล้วเนี่ยเราออกตัวปุ๊บเข้าเกียร์ปุ๊บเนี่ยเราจะไม่กดคันเร่งเลยนะครับออกตัวกันนิ่มนวลนะครับพอไปเปลี่ยนคลัตช์แต่งนะครับคลัตช์แต่งนะครับ พอไปเปลี่ยนคลัตช์แต่งปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเกิดการสั่นนะครับเขาบอกว่าให้ออกตัว เร็วขึ้นหมายถึงว่าออกตัวเนี่ยคือลักษณะว่าเร่งคันเร่งไปมากขึ้นนะครับเติมเร่งรอบเติมเร่งคันเร่งเติมรอบคันเร่งเนี่ยให้มันหนักขึ้นนะครับปกติแล้วเราออกตัวเนี่ยที่ประมาณ800รอบนะครับเขาแนะนำให้ออกตัวประมาณ ช่วงประมาณ1,000 รอบนะครับก็คือหมายถึงว่าเร่งเครื่องอีกนิดนึงนะครับเพื่อลดการสั่นนะครับ บริษัทผู้ผลิตนะครับสำหรับรถคลัตช์แต่งนะครับคลัตช์พิเศษนะครับคลัตช์ที่เขาวางในรถแข่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับเขา ก็แนะนำมาลักษณะนี้เหมือนกันนะครับผมอ่านบทสัมภาษณ์นะครับของ เจ้าของบริษัทผู้ผลิตนะครับแต่สำหรับเราเนี่ยถ้าไม่ใช่คลัตช์แต่งเนี่ย 4-5 ตัวที่ผมพูดมานะครับเนี่ยคือตัวปัญหาเลยนะครับว่า ออกตัวแล้วสั่นนะครับถามว่าใช้ไปได้ไหม ก็ใช้ไปได้นะครับก็สังเกตอาการนะครับว่าเดือนนึงเนี่ยสั่นน้อยลงไหมนะครับ ใช้ไปเดือนนึงแล้วเนี่ยสั่นน้อยลงไหมนะครับ2 เดือนสั่นน้อยลงไหมถ้าสั่นน้อยลง2 เดือนก็โอเคนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับใช้ยาวนะครับ 2-3 ปี 4-5 ปีก็ใช้ไปเลยนะครับแสดงว่าเข้าที่เข้าทางนะน่าสัมผัสมันนะครับว่าการสั่นเนี่ยมันอยู่ที่หน้าสัมผัสนะครับแสดงว่าหน้าสัมผัสของมันนะครับของ หวีคลัตช์นะครับของแผ่นคลัตช์ของไฟวีเนี่ยปุ๊บเนี่ยหน้าสัมผัสมัน 3-4 ตัวเนี่ยคือหน้าสัมผัสมัน เข้ากันได้แล้วนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเขาก็เลยไม่ ต้องไปรื้ออีกนะครับไม่ต้องไปรื้ออีกรอบนึงให้ใช้ไปใช้ไปนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าเดือนนึงปุ๊บมันสั่นมากขึ้นนะครับแสดงว่ามีน็อตอาจจะไม่ลืมขันหรืออาจจะหลุดนะครับก็ต้องไปรื้อนะครับในวิธีของ การแก้ปัญหานะครับสังเกตเอานะครับว่า พอผ่านเดือนนึงแล้วเนี่ยใช้รถไปเนี่ยประจำทุกวันทุกวันเนี่ยพอผ่านเดือนรู้สึกว่าสั่นน้อยลงไหมถ้าสั่นน้อยลงนี่คือเป็นสัญญาณดีนะครับว่ามีโอกาสที่จะใช้ได้ยาวนะครับ4 ปี 5 ปี 6 ปีก็ใช้ไปนะครับแต่ถ้าเป็นสัญญาณที่สั่นมากขึ้นปุ๊บเนี่ยสัญญาณไม่ดีนะครับต้องรื้ออีกรอบหนึ่งนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับผ่านเดือนผ่าน2 เดือนไปแล้วนะครับถ้าสัญญาณไม่ดีปุ๊บเนี่ย สั่นมากขึ้นตึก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 เลยเนี่ยต้องรื้ออีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะเป็นตัวอื่นนะครับประกอบดีไหมใส่ดีไหมหัวหมูเนี่ยคือน็อตเนิร์ดเนี่ยหัวหมูเนี่ยแน่นไหมนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพลากงเพลากลางเนี่ยสายน็อตเนี่ยดีไหมนะครับสั่นมันออกมาจากบริเวณหน้าคลัตช์วีคลัตช์แผ่นคลัตช์ไหมหรือไฟบินไหมหรือมันออกมาจากตัวตุ๊กตาเพลากลางไม่ได้ขันน็อตนะครับจังหวะแรงบิดนะครับเป็นไปได้ไหมนี่นะครับในวิถีของการออกตัวสั่นนะครับต้องดูนะครับว่ามันสั่นมาจากไหนนะครับในวิถีของคนเป็นช่างเนี่ย ถ้ามีประสบการณ์5 ปีขึ้นสมมติจะ จบง่ายนะครับแล้วก็รู้นะครับว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรนะครับนี่นะครับเป็นการเล่า เรื่องให้ฟังนะครับใน ประสบการณ์นะครับ30 ปีแห่งวงการรถยนต์นะครับอะไรรู้ก็จะมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับอะไรไม่รู้ก็เดี๋ยวไปศึกษาก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่รู้อีกมากนะครับ ยังไม่รู้อีกมากนะครับ30 ปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยหลายเรื่องนะครับยังไม่รู้นะครับในรถยนต์นะครับในวงการรถยนต์นะครับบางท่านน้องๆบางท่านก็ยังมาแนะนำนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังนะครับผมนี่เป็นคนรับฟังคนเสมอนะครับไม่ว่าคุณจะมี ความรู้ปีหนึ่ง2 ปี3 ปี 5 ปีเนี่ยผมจะรับฟังเสมอนะครับแล้วก็ไม่ขี้แอคนะครับแล้วไม่ขี้อวดนะครับแล้วก็ไม่เก่งไม่กักนะครับแล้วก็ พยายามที่จะศึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับใครแนะนำมาผมก็จะรับฟังตลอดนะครับไม่มีหัวเราะเยาะไม่มี อวดรู้อวดภูมินะครับไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่า คือผ่านชีวิตมานะครับตอนนี้ก็อายุมากแล้วนะครับแล้วก็มีเวลาอีกไม่นานนะครับในวิถีของ อายุขัยของมนุษย์นะครับก็ อายุมากแล้วก็พยายามทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะแชร์ความรู้ให้กับพวกน้องๆนะครับได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้ปัญหารถยนต์นะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับขอบคุณสำหรับ FC นะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันมานะครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับกำลังใจทุกกำลังใจนะครับที่ส่งกันเข้ามานะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับไปพบผมได้อีก ช่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ ช่อง Facebook กลุ่มช่างหล่อหัวใจลื่นนะครับผมจะไปไลฟ์สดที่ช่องนั้นอีกช่องหนึ่งนะครับไปตอบคำถามแล้วก็ไปเจอพวกเรานะครับเป็นวิถีของอีกช่องหนึ่งนะครับขอบคุณครับ